ระวังรวยเงินล้าน 3 วันเกิด การเงินดีฉุดไม่อยู่ ชีวิตเปลี่ยนครั้งใหญ่ โชคลาภกำลังมาเยือน หมดเคราะห์รับเงินล้าน 1. วันอาทิตย์ เตรียมตัวให้พร้อม คนเกิดวันนี้กำลังจะมีโชคมหาศาล เหตุเพราะดวงมหาเศรษฐีกำลังโคจรมาใกล้ดาวประจำตัวของคุณ ส่งผลให้คุณนั้นได้ลาภก้อนใหญ่ จากสลากตัวเลขลอตเตอรี่ แบบยกชุด มีเกณฑ์รับเงินสดหลักล้าน หากใครยังไม่ซื้อเก็บไว้ รีบซื้อหาได้เลย บอกเลยสลากที่คุณซื้อจะเป็นสลากมงคล ที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล คุณจะได้เป็นเศรษฐีหน้าใหม่ มีเงินมีทองไปต่อยอดลงทุน การค้าขาย หากได้ลงทุนงานที่คุณถนัด บอกเลยจะร่ำรวยมั่นคง จนหยุดไม่อยู่กันเลยทีเดียว 2. วันเสาร์ ในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา คนเกิดวันนี้อาภัพอับโชคมาหลายครั้ง หลายคราว นับว่าเป็นช่วงเวลาที่ไม่ดีเลยทีเดียว แต่ดวงท่านกำลังจะพลิกครั้งใหญ่ 7 วันนี้ดวงพุ่งสูงสุด อย่างที่คุณไม่คาดคิดคาดฝัน บุญเก่าและความดีที่ได้สะสมมา จะช่วยให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เห็นความดี และเปิดดวงโชคลาภให้กับคุณ เตรียมตัวเปิดบัญชี รอรับเงินหลักล้านได้เลย เพราะดวงชะตาของคุณมีเกณฑ์ที่ดี รับทรัพย์เงินสด หรือเป็นของที่มีมูลค่าสูงแบบไม่คาดฝัน จะได้ปลดหนี้ปลดสินที่ค้างคามานาน มีเงินเหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้ ไม่ต้องทนลำบากอีกต่อไป หากเอาไปลงทุนต่อยอดทำกิจการการค้าขาย จะเป็นจุดเริ่มต้นแห่งความมั่นคงร่ำรวยให้กับตัวเอง ถึงขั้นได้เป็นเศรษฐีคนใหม่ประจำหมู่บ้าน เตรียมใช้ชีวิตสุขสบายกันทั้งครอบครัวได้เลย และ 3. วันพุธ คนเกิดวันนี้เตรียมตัวเตรียมใจไว้ได้เลย โชคลาภครั้งใหญ่กำลังวิ่งเข้าหาคุณแล้ว อีกไม่กี่วันที่จะมาถึง คุณมีเกณฑ์รับทรัพย์จับเงินล้าน สิ่งศักดิ์สิทธิ์และพระในบ้านที่คุณได้เคยบอกกล่าวและขอพรไว้กำลังจะดลบันดาลให้คุณได้พบกับโชคลาภอันสุดแสนพิเศษที่คุณไม่เคยได้รับมาก่อนในชีวิตนี้ สลากตัวเลขที่คุณซื้อเก็บไว้ หรือกำลังจะซื้อ เปลี่ยนเป็นเงินเป็นทองก้อนใหญ่มหาศาลที่จะพลิกชีวิตคุณไปตลอดกาล ใครจนจะรวยเป็นเศรษฐี ใครลำบากจะสบายสุดๆ มีเงินเหลือใช้ ครอบครัวมีความสุข รถหรูบ้านใหญ่ใจกลางกรุงกำลังจะเป็นของคุณในอีกไม่กี่วันนี้อย่างแน่นอน ไม่เชื่อ ไม่ลบหลู่ รู้เชื่อ ไม่งมงาย มันใช้ปัญญาติตอง อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ